สวัสดีครับ พอดีวันนี้ผมไป ห้างโลตัสมานะฮะเสร็จแล้วก็ ไปเจอมะม่วงพันหนึ่งนะซึ่งผม บอกตรงว่าผมไม่เคยเห็นนะฮะแล้วก็ ไม่เคยทานมาก่อนนะฮะ ก็เลย ไปดูนะฮะ อันนี้จะชื่อว่ามะม่วงแดงสุกนะฮะ ลักษณะ body เนี่ย นะทรงจะคล้ายๆมะม่วงน้ำดอกไม้นะฮะ แต่ว่าผลเป็นสีแดงนะฮะ เป็นสีแดง พอเริ่มสุกเนี่ย จะเริ่มออกเป็นสีเหลืองนะฮะ แต่ว่า กลิ่นเนี่ยมันจะมีกลิ่นหอมนะฮะ กลิ่นหอมเหมือนกับมะม่วงอกล่อง แต่จะมีกลิ่นเปรี้ยวๆแซมขึ้นมาหน่อยนะฮะ จะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะนะฮะ แต่หอมไหมถือว่าหอมนะฮะ แต่ถ้าเทียบกับกลิ่น อกล่องเนี่ยมะม่วงอกล่องผมชอบกลิ่นมะม่วงอกล่องมากกว่านะฮะ เพราะว่า กลิ่นมะม่วงอกล่องมันออกจากกลิ่นหอมๆหวานๆนะฮะ แต่นี้มันออกหอมคล้ายๆอกล่องแต่มันมี กลิ่นเปรี้ยวนิดนึงฮะ อันนี้ซื้อมาโลหนึ่งสี่ สิบห้าบาทนะก็ถือว่าไม่แพงนะก็เลยซื้อมาลองทานดูนะฮะ ครั้งนี้พอผมปอก ปอกนะฮะ ลักษณะเนี่ยเหมือนกับ มะม่วงน้ำดอกไม้เลยนะฮะ พอชิมแล้วก็รู้สึกว่ามีรสหวานนะฮะ คือ ชิมแล้วเนี่ยเหมือนกับ น้ำดอกไม้เลยนะฮะ นี่ฮะ นิ่มๆเหมือนกันนะฮะ อร่อยไหมผมว่าก็อร่อยนะ อ่ะเดี๋ยวผมลองชิมดู นะฮะ แต่ว่าเนื้อมัน ความละเอียดเนี่ย มะม่วงน้ำดอกไม้จะจะละเอียดกว่านะฮะ มันคล้ายๆกับมะม่วง น้ำดอกไม้ผสมมะม่วงอกล่องนะฮะ คือมันนำข้อดีของ มะม่วงน้ำดอกไม้กับอกล่องผสมกันนะฮะ ข้อดีของ มะม่วงน้ำดอกไม้ก็คือลูกมันใหญ่นะฮะแล้วก็เนื้อเยอะ แต่ข้อเสียมันก็คือ กลิ่นมันไม่มีนะฮะ แต่ข้อดีของ มะม่วงอกล่องคือหวานอร่อยนะฮะ แล้วก็มีกลิ่นหอมแต่ว่าลูกมันอาจจะเล็กนิดนึง ก็เดี๋ยวผมก็กะว่าเดี๋ยว จะนำเมล็ด เมล็ดเนี่ยไปทดลองปลูกนะเผื่อท่านใดสนใจนะเพราะว่า ผมก็เพิ่งเห็นมาขายนะในโลตัสนะ ผมว่าแช่เย็นก็อร่อยมะม่วงมะม่วงไทยมันอร่อยอยู่แล้วมันหวานนะฮะ คือไม่ไม่เปรี้ยวเลยนะฮะ คือกินแล้วมันมีกลิ่นหอมติด ติดลิ้นด้วยนะฮะ ก็โอเคก็ก็แปลกดีนะ ก็เผื่อท่านใดสนใจลองซื้อมาทานฮะ ที่สำคัญเนี่ย คือเราไม่ต้องให้มันเหลืองมากก็ได้อย่างนี้มันก็ ปอกกินได้นะไม่เละเลยนะฮะเนื้อไม่เละ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นมะม่วงตัดแต่งพันธุกรรมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ แต่ลองซื้อมาทานดูก็ก็ใช้ได้ เพราะบางทีอกล่องหรือน้ำดอกไม้บางทีเราต้องให้มันเหลืองถึงปอกถึงจะไม่เปรี้ยวนะฮะ แต่นี้ ก็ประมาณแค่นี้ก็ปอกกินได้นะฮะผิวมันก็จะไม่ช้ำ โอเคเผื่อท่านใดสนใจอยากไปลองทานดูก็ ลองไปที่โลตัสนะฮะ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขร่ำรวยเงินทองนะผม สวัสดีครับ